สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ ก็ กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับสกินดาบพิฆาตอสูรวันนี้เป็นอะไรที่ จุกอกเป็นอย่างยิ่งนะคะทุกคน เออ คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็วิธีรับสกินกันนะคะ ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆนะคะ แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยมีรีวิวเอฟเฟกต์ให้ดูแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสกินของตัว inosuke นะคะ ซึ่ง สกินนี้นะคะมีชิ้นส่วนแบบถอดหัวด้วยอ่ะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ถ้าถอดหัวนะคะก็จะเป็นหน้ากากหมูป่าแบบนี้เลยนะคะ ก็ เป็นชิ้นส่วนสกินที่แพงที่สุดแล้วแหละ เออ เราก็ใส่ถอดหัวไปก่อนนะ อ่ะ กดสวมใส่ไปนะคะสำหรับสกินนี้นะคะของตัว inosuke หมูป่าของเรานะคะ มา แล้ววันนี้นะคะก็กลับมาสองสกินในวันเดียวนะคะ อีกหนึ่งสกินก็จะเป็นสกิน Enzo นะคะ สกิน Enzo สกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์สกินนะคะทุกคน อ่ะ แตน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 อ่ะ ประมาณนี้ ปรับแต่งอะไรก็ไม่มีนะ มีแต่แบบท่าเต้น อ่ะ ก็ใช้งาน อันนี้น่าจะเป็นท่าเต้นที่แบบ น่าจะได้มาในเกม อืม ที่ไม่เกี่ยวกับสกิน เออ ประมาณนี้นะคะสำหรับสกินนี้ได้เทียบก็คงจะเป็น feel แบบ limited เขียวอะไรประมาณนี้นะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันนะคะ ซึ่ง กิจกรรมเนี่ยเป็นอะไรที่แอบหน่อยนะคะ เพราะว่าสกินตัวเซฟิตนะคะซีไฟเซฟิตหรือเออ inosuke ของเราเนี่ยมันไม่ได้แจกฟรีนะคะทุกคน คือแอบเสียใจ แอบเสียใจลึกๆนะคะ มันแต่คือกิจกรรมมันเพิ่ง refresh เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่ากิจกรรมตัว inosuke เนี่ยมันจะแจกฟรีไหมนะ แต่ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็อาจจะ ฟรีอยู่มั้ง เออมา แต่สำหรับคนที่อยากได้นะคะ ก็มาซื้อตรงนี้เลย ซึ่งสกิน Enzo เนี่ยถ้าซื้อเพียวๆนะคะ มันจะราคา สามสิบห้า คูปองนะคะ สกินไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแค่ชุดนะคะ แต่ถ้าซื้อเป็นแพ็คพร้อมฮีโร่เนี่ยจะในราคา สามสี่หนึ่ง เอ้ย หนึ่งสามสี่ เออ หยอกนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ สกินตัว inosuke ถ้าซื้อเป็นแพ็คพร้อมฮีโร่นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สองร้อยสี่สิบเก้า ปอง ซึ่งแอบผิดหวังแอบเสียใจเล็กๆนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วมันแจกฟรี คือเราไม่แน่ใจว่ากิจกรรมมันจะมาไหม เพราะว่าอันนี้เราอัปเดตให้แบบไวที่สุดเลยนะคะ ตอน สิบเอ็ดโมง คือปกติ สิบเอ็ดโมงกิจกรรมมันก็น่าจะเข้าได้แล้วนะ แต่สำหรับคนที่จะกดซื้อสกินนะคะ สำหรับตัว Enzo หรือตัว inosuke นะคะ เราแนะนำว่ามาเปิดหน้าสกินตรงนี้แล้วก็กดซื้อดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องเป็นไปซื้อในแพ็คในหน้าราคาฮีโร่นะคะ เดี๋ยวไว้ถ้ามีแจกฟรีอะไรจะมาอัปเดตให้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีกิจกรรมแจกสกินฟรีนะคะ กิจกรรมแจกสกินฟรีก็จะเป็นสกินน้องอลิสของเรานั่นเองอะน้องอลิสนะคะ สกินนี้แจกฟรีนะทุกคน เอ้ยไม่ใช่แจก เออแจกฟรีถูกละ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนรับกันอีกทีนะคะ มาเดี๋ยวเราจะรีวิวเอฟเฟกต์สกินที่แพงที่สุด ถ้าถามว่าทำไมแพงที่สุดใช่ปะคือมันเป็นไอตัวที่ถอดหน้ากากเนี่ยทุกคน และตัวถอดหน้ากากนะคะ วิธีรับก็คือมาตรงนี้ เก็บสะสมสกินดาบพิฆาตอสูรนะคะ ให้ครบหกสกินเราถึงจะได้สกินแบบว่าชิ้นส่วนสกินถอดหน้ากากแบบนี้นะคะ มันก็เลยแพงนะ กิจกรรมทุกสกินของดาบพิฆาตอสูรนะคะ มาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวจะ เอ้ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ มาเดี๋ยวจะรีวิวเอฟเฟกต์สกินให้ดูคร่าวๆนะคะทุกคนนะคะ ก็อยู่กันในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะแจกฟรีไหมนะ เดี๋ยวถ้าแจกฟรีมาจะทำคลิปสอนรับให้นะคะสำหรับคนที่ไม่พลาดพลาดรอบที่แล้วก็เสียใจด้วยกัน แต่รอบนี้ก็ได้เอาคูปองซื้อไปแล้วกันนะคะสำหรับคนที่อยากได้เลยมา มาดูโจมตีปกตินะคะ คือสกินที่เป็นสกินแจกฟรีที่สวยนะอ่ะโจมตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้ สกิลหนึ่งอ่ะแล้วก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่หรอก สกิลหนึ่งนะคะนี่ แล้วก็สกิลสองอ่ะ ช่องเช้งช่องเช้งอย่างนี้นะ ชึบชึบชึบนี่ สกิลสองอ่ะ แล้วก็ ulti ปึ้ง ulti สวยมากนะคะ สกินนี้ อ่ะ โดดมา นี่ สวยมาก ปึ้ง นี่ ทุกคนดู สวยจริงนะคะสำหรับเอฟเฟกต์สกิล อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์วาร์ปมีไหม เอฟเฟกต์วาร์ปไม่มีนะคะ ประมาณนี้สำหรับสกินตัว inosuke นะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิว Enzo ให้ดูคร่าวๆกันนะ นี่นะคะก็จะเป็นสกินตัว Enzo เอนใจของเรานะ เป็นสกินแบบว่า เหมือนมันจะเป็นแค่แบบตัวประกอบฉากอะในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กันที่หน้ารีวิวการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอออกตัวก่อนนะว่าเราเล่นตัวเอนโซไม่เป็นนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นชุดคร่าวๆเวลาเดินในกรงในเกม ซึ่งเอฟเฟกต์มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะ นี่ก็โจมตีปกติเหมือนเดิมนะคะ อ่านี่เป็น skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งมา แรงอยู่นะเนี่ย ต้องฝึกเล่นแล้วมั้ง มีคนบอกว่าเอนโซเนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากที่สุดของ RoV อ่ะ ประมาณนี้นะคะเอนโซ แล้วก็ skill สองปึ๊บ ดึงมา อ่ะ เราเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะ นี่อ่ะ ประมาณนี้ ตึ๊บ ประมาณนี้นะคะกับเอนโซ คล้องออกมา <laughs> เล่ามา อ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสกินเอนโซนะคะในราคา สามสิบห้า ปอง ทุกคนชอบไหมก็ลองซื้อเก็บกันดูนะคะ เพราะว่าถ้าพลาดรอบนี้ก็อาจจะคงอีกนานแหละสำหรับการกลับมานะคะ เดี๋ยวก็จะมีอนิเมะเรื่องใหม่อะไรมาเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยกับเอนโซนะคะ ถ้ามีสกินอิโนสุเกะมาแจกฟรีนะคะ จะมาสอนรับนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวแพ็คกล่องคร่าวๆก่อนนะคะ คลิปนี้กดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ